เย่ย้ายกลับมาเพื่อน
กลับมา
อืม
กลับไม่ได้
เต็มมาเลย
เดี๋ยวเราสักพักเนี่ยกูเป็นสายให้เพื่อน
โอ้โหเป็นสายเหรอ ระเบิดไอ้นี้ ปลอดภัย
ใครเผาเพื่อนกู เร็ว กลัวมาก ตาม
เออ
อ้าวกูขาด
เจ๊
ตายเหี้ยแล้วกูกับลีฟตายดิไอ้ชิบหาย
ไอ้ โก
กูยังมองไม่เห็นคุยเลยเนี่ย รู้ตัวอีกทีแม่งตายบอกตายตายตายคู่เลยเหี้ย
ที่เราส่ง spy ไป
ตายอะไรของมันวะ
นั่นเนี่ย
ไม่เห็นนะชั้นสองอะ
คุณลีฟระวังระวังหัวมันเห็นแล้ว
เอาอยู่ชั้นสองอะไรจริงด้วย
คุณลีฟระวังไอ้เจมันเห็น
ตายแล้ว พวกบ้านี่ ไหนวะ
คุณเราไม่เห็นมันหรอกมันเห็นคุณ ไอ้เหี้ยเป็นทนายไอ้เจไปกบฏ มันไม่ใช่สองหน้าไอ้เหี้ยนั่นมันหน้าเดียว
ออกแน่เชื่อ
สองหน้าเหี้ยอะไรมึงฆ่ากูกับลีฟ กูรู้เลยว่าไม่ใช่ตั้งแต่มึงพูดเขาว่าตายแต่ตายคำนั้นน่ะ
ไอ้อะไรไม่รู้จริง
ไอ้เหี้ย โอ้ยระเบิด เอ้า ไอ้เหี้ย ไอ้กูเลี้ย
ก็ดูสิ
ไอ้เหี้ยบอกแล้ว มันไม่ใช่ spy เหี้ยบอกแล้วมันไม่ใช่ spy อย่าไปเชื่อมัน
ไหนวะ
สองตัวเลยสองตัวเลย
เด็ก
ว้าย
ดันเข้าไปละ โอ้ย
มีคนตายมีคนตายไปเก็บขาเร็วรีบระวังบนตึกมีชั้นบนชั้นบนเหี้ย
ไอ้
ไอ้เจี๊ย
กูเพิ่งมาไอ้ปุ๊บกูล่วงเลย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทะลุกำแพงเลยเดี๋ยว
คนชี้เป้า ใช่ใช่ใช่
เจี๊ย
เมื่อกี้คุณยิงเขาหรือเขายิงคุณ
มันยิง
<laughs> ไอ้เหี้ยอ่ะปาระเบิดให้ เบิดควันด้วยรอบนี้
ฮะเดี๋ยวมาเสียงไก่วะ
ระเบิดควันระเบิด โอ้ย
ระเบิดควันระเบิดควัน แต่รอบนี้ไม่ใช่ควันแล้วนะอย่าเข้าไปเฮ้ยเอามา
เดิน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 
กูบอกแล้ว
เล่นอะไรกันเนี่ย
บ้าน
โอ้ยคุณลิฟ
ฮะ ยิงมันทำไม
ผมยิงศัตรู
เจี๊ยแหละ
กูละปวดใจอ่ะ
เฮ้ย
มันอยู่ใกล้ๆแถบอ่ะดิ
กูว้า โอ้ย
อะ
เอา คุณเล็ก มาเดินตัดต้นไม้
ระวังหลุมระวังหลุมโอ้ย
ระวัง โดนอะไรเข้าไปวะน่ะ
โดน
ตัวล่วงหลุมวันนี้เพิ่งซิ่งเลย
ลงไป ไม่รู้
เฮ้ยกูโถมมาแล้วจังหวะนี้คน
ก็จะไปจับ
โอ้สุดยอด
วิ่งในป่าโหอยู่กันเยอะเลยดิตรงนั้นอะ
โอ้เออใช่ อ๋อโดนในป่า เฮ้ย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 
โอ้
อ้าว
จะตบงูไง
ตายทอง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูของงาน ไอ้เหี้ยแล้วมึงหมอบเหมือน
จบแล้ว
ไอสัตว์ป่าเหี้ยกู
จบแล้ว ไปปลากูก่อน
กูนึก กูนึก
ตัวพี่ครับกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั่งตำทำไม